รอรถเมล์นี่นานนานจ้ะกว่าจะมา รถราก็เยอะ ยามเช้าของวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ก็มาหาซื้อ อะไรนะที่ทำขนม ปังแบบนี้อีกแล้วละจ้ะ นี่จ้ะ มาซื้อไอ้นี่ไป พ่อใหญ่แกอยากได้ก็เลย มาซื้อไปให้แก ซื้อไปทำขนม ยามกินกาแฟกาแฟแบบง่ายๆจ้ะ โอ้ย นี่แหละค่ะวันวันหนึ่ง แม่ทองมาหาไช้แต่นี่เราตามห้างสรรพสินค้า ก็หมดไปห้าร้อยจ้ะวันนี้ โอ้ย ชีวิตเมียฝรั่ง วันนี้วันอาทิตย์น่าจะนานหน่อยนะรถเมล์กว่าจะมา คันนี้เพิ่งไป บรรยากาศดีดีวันนี้ ของเช้าวันอาทิตย์จ้ะ น่าจะไปหาเห็ดนะวันนี้พอดีมันเป็นวันอาทิตย์ก็เลยไม่ได้หาเลย มาซื้อของให้พ่อใหญ่จ้ะ ก็เลย โอ้ยอยากไปเด้ สงสัยนี่บ่ายๆจะไป บรรยากาศดีค่ะ สองสามวันนี้ฝนตกจ้ะ ฝนตกบรรยากาศครึ้ม ไม่ได้เข้าป่าหลายวันแล้วค่ะ สองสามวันละ ฝนตกก็เลยไม่อยากจะไป แม่ทองก็เลย มาหาซื้อ ของไช้กับข้าวก็ยังไม่มีนี่ ว่าจะไปหาซื้อกับข้าวอยู่ จริงกับข้าวมันก็มีเต็มตู้เลย แม่ทองไม่รู้จะกินอะไร ว่าจะไปหาซื้อปลาทูปลาทู อืม นี่มาในตัว ห้างสรรพสินค้าเขาค่ะ ที่ก้าค่ะ พี่น้องเอ้ย เป็นยังไงมั่งเนาะ อยู่เมืองไทยสบายดีกันไหมจ๊ะ ร้อนไหมจ๊ะ แม่ทองอยู่ประเทศนอกนี้ก็ จะถึงหน้าหนาวแล้วค่ะ แป๊บแป๊บเดียวก็ จะสิ้นปีละ ครึ่งกว่าปีละ ครึ่งปีแล้ว โอ้ย เออแม่ทองก็ นั่งนั่งนอนนอนกินเที่ยวใช้จ่าย เดินใช้หนี้เขา <laughs> ตามห้างจ้ะ แม่ทองพูดว่าไปหาใช้หนี้เขาบางคน เขาไม่รู้ความหมายของแม่ทอง เขาก็หาว่าแม่ทองเป็นหนี้เป็นสินเขาไม่ใช่ได้จ้ะเด้อ การเป็นหนี้ของแม่ทองคือแม่ทองมาหา ใช้จ่ายมาซื้อกับคงกับข้าวซื้อข้าวของนี่แหละค่ะ การใช้หนี้ของแม่ทอง ไม่มีอะไรจะน่ากลัวเท่ากับการเป็นหนี้เขาหรอกค่ะพี่น้องเอ้ย แม่ทองนี่ ถ้าเป็นหนี้จริงๆอย่างนั้นแม่ทองคงนอนไม่หลับ เพราะว่าแม่ทองเป็นคนไม่ชอบเป็นหนี้ใคร อยู่แบบพอเพียงค่ะ อยู่ตาม อัตภาพของแม่ทอง ยิ่งคนทุกวันนี้รู้หน้า รู้หน้าไม่รู้ใจอยู่ยากหรือเปล่าเรา เอาใจคนยากเราไม่รู้ความคิดของเขา เห็นไหมขนาดเพื่อนอยู่ด้วยกัน รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กโต มาตั้งแต่เด็กเขาก็ยัง ฆ่าแกงกันได้เห็นไหมที่ฆ่าสามพ่อแม่ลูกนะจ๊ะ โตมาด้วยกันเป็นเพื่อนกัน กินข้าวหม้อเดียวกันแท้ๆเขายังฆ่ากันได้ คนทุกวันนี้น่ากลัว ก็ถึงว่ารู้หน้าไม่รู้ใจเราไม่รู้ความคิดของเขา โอ้ย เราก็อยู่ของเราแบบเนี้ยดีแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย จะเอาอะไรมากมายกับคน เรามีครอบครัวก็อยู่กับครอบครัว มีลูกมีเต้าก็สอนลูกสอนเต้า เป็นเด็กดีของสังคมก็พอละ ไม่ต้องไป จะเป็นอะไรก็แล้วแต่บางคนโอ้ย เหมือนมีลูกเป็นกระทงเป็นกระเทยเป็นเกย์จะเป็นอะไรก็ช่างขอให้เขาเป็นคนดี ใช่ไหมคะพี่น้องไม่จำเป็นต้องไป นี่หรอก วันว่างๆของวันอาทิตย์ก็นั่งกินกาแฟจ้ะ โอ้ย ถ้าใครอยากจะกินกาแฟกัน ของตายายจ้ะ สองคนตายายก็มานั่งกินกาแฟกันได้ค่ะ ทำเอง ทำเองจะทำเอง อยากจะชิมไหมจ๊ะ นี่ค่ะ